ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Final Fantasy 7 ครับ Final Fantasy 7 On the Way to a Smile บทที่ 3 Case of Barret หลังจากช่วยคลาวกับทีฟาสร้างบ้านใหม่จนเสร็จ เขาก็ฝากมาลินไว้กับทั้งสองคน ก่อนที่บาเลตจะออกเดินทางเพื่อสะสางสิ่งที่ค้างคาในอดีต ทั้งที่รู้สึกไม่ดีที่เขาต้องอยู่ห่างจากลูกสาว ครึ่งปีหลังจากนั้น ถ้าไม่นับเรื่อง Geostigma แล้ว อะไรๆก็ดูเหมือนจะค่อยๆกลับมาดีขึ้น โดยไม่ต้องมีพลังมาโก้สำหรับบาเลตที่เป็นสมาชิกคนสำคัญของอวาลานซ์เขาควรจะดีใจที่กำจัดชินละได้สำเร็จ แต่ถ้าไม่เหลือศัตรูให้สู้แล้ว เขาจะชดใช้ความผิดที่ทำลงไปได้ยังไง เขาเลยทำได้แค่เข้าไปในป่าสู้กับมอนสเตอร์เพื่อระบายอารมณ์ วันหนึ่ง ระหว่างที่เขาเดินอยู่ในจูนอน มือข้างที่เป็นปืนของเขาไปกระแทกโดนหัวของเด็กคนหนึ่งเข้าจนหัวแตก บาเลตเลยทำแผลให้เขา แต่แม่ของเด็กกลับวิ่งเข้ามาเพื่อปกป้องลูก ขอบาเลตว่าอย่าทำอะไรลูกของเธอเลย สายตาที่เธอมองเขาไม่ต่างจากตอนที่ผู้คนเห็นมอนสเตอร์ทำให้บาเลตคิดได้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว แม้จะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะชดใช้ความผิดของตัวเองได้ แต่ก่อนอื่นเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองซะก่อน บาเลตเลยเดินทางไปหาซากากิ ช่างที่เคยสร้างแขนกลให้เขา การต่อสู้จบลงแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องใช้ปืนกลอีก ครั้งนี้บาเลตเลยขอให้ซากากิสร้างแขนกลที่เป็นมือให้กับเขาแทน คนอื่นๆจะได้ไม่กลัวเขา ซากากิเลยขอเวลา1 อาทิตย์ และบอกให้บาเลตไปช่วยงานหลานของเขาระหว่างที่รอ วันต่อมาบาเลตทำหน้าที่บอดี้การ์ดนั่งอยู่บนรถบรรทุกไอน้ำ มันวิ่งช้าจนเขาหงุดหงิด ระหว่างพักเติมถ่านหิน คนงานทักว่าบาเลตดูไม่เหมาะกับการนั่งรอให้มอนสเตอร์มาหาแบบนี้ ดูเหมือนคนที่น่าจะออกไปล่ามอนสเตอร์จนถึงรังเลยมากกว่า บาเลตเลยถือโอกาสนี้เล่าให้คนเติมถ่านหินฟัง ว่าเขาออกเดินทางเพื่อหาทางชดใช้ความผิดที่ทำให้คนมากมายต้องตาย คนเติมถ่านหินตอบกลับมาว่าการชดใช้นี้ก็เหมือนกับการตามหารังของมอนสเตอร์นั่นแหละ พอหารังของมันเจอก็ฆ่ามันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพวกมันก็หมดไปเอง แต่มอนสเตอร์ก็มาโจมตีรถพอดี บาเลตเลยเข้าไปสู้กระหน่ำยิงจนเละ แต่สายตาของคนเติมถ่านกลับมองบาเลตไม่ต่างจากตอนที่เขาเห็นมอนสเตอร์เลย บางทีบาเลตเองอาจไม่ต่างอะไรกับมอนสเตอร์พวกนั้น และรังของมันอาจจะอยู่ในใจของเขาก็ได้ รถบรรทุกเดินทางมาจนถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อรับมันฝรั่ง เมื่อไม่มีพลังมาโก้ อุปกรณ์ทางการเกษตรก็ใช้งานไม่ได้ เกษตรกรเลยต้องหันมาใช้แรงกายแทน ผลผลิตก็น้อยลง ทำให้ผู้คนอดอยากกันมากขึ้น แต่บาเลตมองว่านี่คือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ผู้คนจำเป็นต้องปรับตัว กลับไปใช้ชีวิตเหมือนก่อนที่มนุษย์จะค้นพบพลังมาโก้ วันเดียวกันนั่นเอง ชายคนหนึ่งอุ้มลูกสาวของเขาที่ป่วยเป็นจีโอสติกมาระยะสุดท้ายมาหาหลานของซากากิ เพื่อขอให้เขาพาเธอไปรักษาที่มิดกา นี่เป็นสถานการณ์ที่บาเลตเกลียด สถานการณ์ที่มีคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้า แต่เขากลับช่วยอะไรไม่ได้ บาเลตรู้ว่าต่อให้ไปถึงมิดกา พวกเขาก็รักษาจีโอสติกมาไม่ได้ การให้เธอได้จากไปอย่างสงบในหมู่บ้านเล็กๆ แบบนี้อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกไป คนเติมถ่านหินก่อนหน้านี้หันมาถามบาเลตว่า ต่อให้ไปถึงมิดกาก็ช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใช่ไหม พอบาเลตบอกว่าใช่ ชายคนนี้ก็บอกว่าเขาจะเข้าไปบอกพ่อของเด็กผู้หญิงให้เอง บาเลตไม่รู้ว่าระหว่างการบอกความจริงตรงนี้ หรือการปล่อยให้พวกเขาไปมิดกาเพื่อความสบายใจ ทางไหนคือทางที่ถูกต้อง แต่ยังไม่ทันมีใครได้ทำอะไร เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หมดลมหายใจซะแล้ว และคำพูดสุดท้ายของเธอ คือให้ช่วยพาเธอไปมิดกาด้วย คนเติมถ่านหินรู้ตัวแล้วว่าเขาคิดผิด ส่วนบาเลตก็ระเบิดอารมณ์โดยการกระหน่ำยิงปืนขึ้นฟ้า งานศพของเด็กผู้หญิงคนนั้นถูกจัดขึ้น บาเลตได้บอกกับพ่อของเด็กที่เสียชีวิตว่า ต่อให้มีเรือบินที่เดินทางไปถึงมิดกาได้เร็วกว่านี้ ก็ไม่มีทางรักษาจีโอสติกมาได้อยู่ดี ถึงอย่างนั้นคนพ่อก็ยังบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่มิดกาก็ได้ หากรู้ว่าที่ไหนที่สามารถรักษาจีโอสติกมาได้ ครั้งหน้าทุกคนจะเตรียมพร้อมเอาไว้ เพราะไม่ได้มีแค่ลูกสาวของเขาคนเดียวที่ต้องทรมานเพราะโรคนี้ ดูเหมือนการปรับตัวในโลกที่ไม่มีมาโก้ของบาเลตจะยากกว่าที่คิดไว้ซะแล้ว หลังจากนั้นบาเลตก็เดินทางไปเมืองล็อกเก็ตทาวน์ เมืองนี้เคยถูกใช้ในการปล่อยกระสวยอวกาศของชินละทำให้มีนักวิทยาศาสตร์มากมายมาลงหลักปักฐานกันอยู่ที่นี่ เด็กๆอายุเท่ามาลีนวิ่งเล่นกันอยู่ในเมือง แต่พอเด็กพวกนั้นเห็นมือข้างที่เป็นปืนของบาเลตพวกเขาก็กลัวกันไปหมด แต่ชายคนหนึ่งก็ตะโกนแซวมาจากข้างหลัง ว่าต่อให้ไม่มีปืนบาเลตก็ดูน่ากลัวอยู่ดี ชายคนนี้คือลูกเรือไฮวินนั่นเอง บาเลตเลยขอให้ลูกเรือคนนี้พาเขาไปหาซิด ซิดเองก็กลับมาอาศัยที่นี่ด้วย เพราะเมืองนี้เป็นบ้านของเขา และกำลังร่วมมือกับคนอื่นๆ สร้างเรือบินขึ้นมาใหม่ มันมีลักษณะคล้ายไฮวินลำเดิม แต่ยังสร้างไม่เสร็จ มีโครงเหล็กล้อมรอบเอาไว้ และมีคนงานสัก 20 ชีวิตเห็นจะได้ เสียงตีเหล็กดังก้องทั่วไปหมด ทั้งสองคนเล่าเรื่องราวของกันและกัน ทั้งเรื่องที่คลาว ทีฟา และมาลีน อาศัยและทำธุรกิจอยู่ด้วยกัน เลเทอร์ทีนแวะมาหาซิดอยู่บ่อยๆ ยูฟี่กลับไปสอนวิชานินจาให้เด็กๆ ส่วนวินเซนต์ขาดการติดต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน บาเลตเดินทางมาที่นี่เพื่อขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเรือบิน เพราะเชื่อว่ามันจะช่วยชีวิตคนได้อีกมาก ถ้ารู้ว่าที่ไหนสามารถรักษาจีโอสติกมาได้ ขึ้นเรือบินแป๊บเดียวก็คงถึง จะใช้ทำธุรกิจขนของก็ยังได้ พอได้ยินแบบนั้นซิดก็เบรกทันที เพราะการจะใช้เรือบินจำเป็นต้องใช้พลังงานมาโก้จำนวนมหาศาล บาเลตที่เป็นสมาชิกของอวาลานซ์ไม่น่าจะพูดอะไรแบบนี้ออกมา แต่บาเลตตอบกลับว่าใช้นิดหน่อยคงไม่เป็นอะไร แต่นั่นกลับทำให้เขาเห็นภาพของบิ๊กซ์ เวดและเจสซี่ที่มองมาที่เขาอย่างผิดหวัง บาเลตทำอะไรไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าควรเอายังไงต่อกับชีวิต เขาไม่รู้ว่าจะชดใช้ความผิดของตัวเองได้ยังไง ความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาทำให้บาเลตควบคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วลั่นปืนใส่เพดาน ซิดเลยบอกว่างั้นเริ่มจากการซ่อมเพดานก่อนแล้วกัน หลังจากที่บาเลตใจเย็นลง ซิดก็มาคุยกับเขาใหม่ สิ่งที่บาเลตพูดก่อนหน้านี้ทำให้เขาคิดว่าพวกเขาน่าจะเอาพลังมาโก้มาใช้นิดหน่อยเฉพาะที่จำเป็นในช่วงที่โลกอยู่ในช่วงฟื้นฟู หลังจากผ่านวิกฤตนี้ไปได้ค่อยเลิกใช้ แล้วจอดเรือบินลำนี้เป็นบ้านก็ยังได้ แต่ถึงจะคิดแบบนั้น การเอาพลังมาโก้มาใช้ในตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการจะดึงเอาพลังมาโก้ขึ้นมาจำเป็นต้องใช้เตาปฏิกรณ์ของชินละ และตอนที่ไลฟ์สตรีมออกมาทำลายอุกกาบาตก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัวพลังของไลฟ์สตรีมแล้วด้วย คงไม่มีใครอยากให้พวกเขาไปยุ่งกับมัน ส่วนพวกเครื่องจักรที่ใช้ก่อสร้างกันอยู่ตามเมืองตอนนี้ ก็ใช้พลังสำรองที่มิดกาเก็บเอาไว้ ถ้าหมดตรงนี้แล้วก็คือหมดจริงๆ เต็มตัวกลับไปใช้รถไอน้ำถ่านหินกันได้เลย แต่ในโลกของ Final Fantasy 7 มีเทคโนโลยีหนึ่งที่แทบไม่มีใครเคยเอามาใช้เลย นั่นคือการใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง เพราะการค้นพบพลังมาโกทำให้พวกเขาข้ามขั้นจากเครื่องจักรไอน้ำไปเป็นเครื่องจักรมาโก้ทันที น้ำมันจึงถูกใช้กับแค่อุปกรณ์เล็กๆ อย่างการจุดตะเกียงเท่านั้น ซึ่งซิดก็ศึกษาเทคโนโลยีนี้มาสักพักแล้ว แต่เขายังสร้างเครื่องจักรที่ใช้น้ำมันเป็นพลังงานไม่สำเร็จ ซึ่งซิดเชื่อว่าน้ำมันนี่แหละคือสิ่งที่จะพาโลกเข้าสู่ยุคต่อไป ทั้งคู่ได้เดินทางไปทิศตะวันออกของล็อกเก็ตทาวน์เพื่อไปแท่นขุดเจาะน้ำมันที่อยู่ใกล้ที่สุด เซียร่าเดินออกมาต้อนรับ เธอดูแข็งแรงดี แต่บาเลตสังเกตเห็นจีโอสติกมาที่มือของเธอ การขุดเจาะน้ำมันเป็นไปไม่ดีนัก เซียร่าบอกว่าเครื่องสูบน้ำมันออกมาได้แค่ 10% ของวันแรก ทั้งที่วันแรกแค่เจาะลงไปยังไม่ทันจะเปิดเครื่อง น้ำมันก็พุ่งขึ้นมาแล้ว พอได้ยินแบบนั้นบาเลตก็ชักเสียกำลังใจ แต่เซียร่าบอกว่าโลกนี้มีทุกอย่างพร้อมสำหรับมนุษย์ ทั้งถ่านหิน น้ำมัน และมาโก มนุษย์แค่ต้องเอามาใช้อย่างถูกต้องเท่านั้นเอง ตอนนี้พวกเขามีเชื้อเพลิงพอสำหรับบินรอบโลกได้หนึ่งครั้ง แต่ซิดยังสร้างเครื่องยนต์ไม่สำเร็จ เซียร่าที่เสร็จงานตรงนี้แล้วเลยจะมาช่วยเขาสร้างด้วย หลังจากนั้นบาเลตก็แวะกลับไปหาซากากิ แขนกลใหม่ของเขาสร้างเสร็จแล้ว ครั้งนี้เป็นแขนที่ทำจากไม้ให้ความรู้สึกอ่อนโยน แต่บาเลตบอกว่าเขาต้องออกเดินทางไปตามหาแหล่งน้ำมัน มันอาจเป็นที่ที่อันตราย อาจเป็นที่ที่ monster ยังอยู่ เขาเลยยังจำเป็นต้องใช้อาวุธ ไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องตัวเอง แต่เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่ต้องจับอาวุธด้วย พอได้ยินแบบนั้นซากากิก็เดินไปหยิบแขนกลอีกอันที่ทำจากโลหะมา มันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี แต่ก็เก่ามากจนเริ่มมีสนิมจับ ซากากิบอกว่าเขาสร้างไว้ให้บาเลตนานมากแล้ว ถ้าใช้คล่องๆ เขาสามารถใช้นิ้วพวกนี้จับปากกาเขียนหนังสือได้เลยด้วยซ้ำ ให้คิดซะว่านี่เป็นของตอบแทนที่บาเลตช่วยงานหลานของเขา ไว้จัดการธุระเสร็จค่อยกลับมาเอาก็ได้ เขาจะขัดสนิมออกให้สวยเหมือนใหม่เลย หลังจากนั้นบาเลตก็เดินออกมา เขาคิดว่าเขาน่าจะส่งจดหมายหรือโทรไปหามาลีน แต่แล้วก็เปลี่ยนใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้แขนใหม่ที่ซากากิให้มา เขียนจดหมายแล้วส่งให้เธอด้วยตัวเองเลยดีกว่า พอตัดสินใจได้แบบนั้น บาเลตก็ตะโกนออกมา ก่อนจะเดินทางต่อเพื่อไถ่บาปที่เขาเคยทำเอาไว้ โดยการหาแหล่งน้ำมันมาช่วยเหลือผู้คน สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ